ฮัลโหล <laughs> อันนี้เป็นอาหารเสริมของลูกๆนะครับ แอปเปิ้ล ลูกๆชอบมาก สวัสดีค่ะลูก ใครจะกินแอปเปิ้ลบ้างคะ ใครจะกินแอปเปิ้ลบ้างคะ อ๋อ แอปเปิ้ลอร่อยอร่อย <laughs> กินกันใหญ่เลยอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ นั่นไง หมาอะไรไม่รู้ ชอบกินแอปเปิ้ล ใช่หรอ กินให้อร่อยลูก